เปรียบเทียบแล้วว่าไปซื้อตัวนั้นมาใช้ตัวนี้มาใช้มันก็ไม่คุ้มหรอก
อืม
ตัดสินใจซื้อชุดเดียวนี้คือคุ้มเลยทั้งสวนทั้งปี จบเลยจบที่ตรงนี้เลย
ชุดเดียว
คุ้ม
ใช้ทั้งปีเลยคุ้มด้วย
ใช้ทั้งปีเลยใช่
ครับผม
เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ใช้เยอะ มันไม่
ไม่ต้องใช้หลายตัว
ใช่ ไปซื้อตัวนี้ ชุดนี้ห้าร้อยชุดนี้เจ็ดร้อยเนี่ยเราก็มาบวกเข้ากัน สู้เรามาซื้อตัวนี้ชุดเดียวคือจบเลย
อืม
พวกเพลี้ยกวนบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะคะพี่
ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ส่วนใหญ่พริกนี่เจอเพี้ยปัญหาเพี้ยอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ย
เพลี้ยไฟไรแดง สวัสดีครับวันนี้ผมมาอยู่ที่สวนพริกของพี่อรุณศรีที่นี่พิกัดอยู่ที่ตำบลกุดบงอำเภอโพนพิสัยจังหวัดหนองคาย
ค่ะ
พริกที่ทุกท่านเห็นตอนนี้ดกมากวันนี้เรามาขอสัมภาษณ์เจ้าของสวนตัวจริงสวัสดีครับคุณพี่ครับ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่ใช้อะไรฮะทำไมพริกถึงดกขนาดนี้ครับ
แมกมากับลาวา
ใช้แมกมากับปุ๋ยน้ำลาวา
ค่ะ
ฉีดไปทั้งหมดกี่ครั้งแล้วครับผม
ตั้งแต่เริ่ม
ตั้งแต่เริ่มปลูก
ปลูก ค่ะ
พริกคุณพี่ปลูกทั้งหมดกี่ไร่ครับ
สี่ไร่ค่ะ
สี่ไร่เป็นพริกพันธุ์อะไรครับ
สีอานกับฮอตช็อตค่ะ
ซีอาร์ใช่ไหมฮะ หลังจากเอาแมกมากับลาวามาใช้แล้วคุณพี่ผสมอะไรบ้างครับในในถัง
ผสมแต่ยาฆ่าแมลง
ผสมเพิ่มแค่ยาฆ่าแมลง
ค่ะ
ตอนนี้ฉีดไปกี่รอบแล้วครับ
ฉีด
ที่เห็นดกๆอย่างนี้ครับ
โอฉีด
ประมาณกี่รอบ
ประมาณหกเจ็ดรอบแล้วค่ะ
หกเจ็ดรอบอายุพริกกี่ปีครับ
ยังไม่ถึงปีเลย
ยังไม่ถึงปีใช่ไหมครับ
ประมาณสามเดือนต้นๆเอง
สามเดือน
ค่ะ
พริกเนี่ยทั้งหมดอายุของมันจะสิ้นอายุประมาณกี่กี่ปีกี่เดือนกี่ปีครับ
ประมาณปลายเดือนต้นเดือนพฤษภา
เก็บได้อีกไปถึงต้นเดือนพฤษภาคม
อายุค่ะ ใช่ค่ะ
ตอนนี้คือเก็บไปสองรอบอันนี้เข้ารอบที่สาม
รอบที่สาม
รอบแรกได้กี่ตันกี่กิโลครับ
รอบแรกได้สี่ร้อยกิโล
รอบแรกได้สี่ร้อยรอบที่สอง
ค่ะ รอบที่สองอีกเจ็ดร้อยกิโล
เจ็ดร้อยกิโลวันนี้เป็นรอบที่สามคิดว่าจะได้กี่กิโลครับ
ประมาณตันต้นๆค่ะ
ขึ้นเป็นตันเลยเหรอครับ
ค่ะ
กี่วันเก็บครั้งหนึ่งครับ
หนึ่งอาทิตย์ค่ะ
เจ็ดวันเก็บครั้งหนึ่ง
ค่ะ
แล้วเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
เพิ่มขึ้นเรื่อยๆ
โอ้โห
ไม่หยุด
ประทับใจยังไงบ้างครับหลังจากใช้แมกมากับลาวาแล้ว
ก็ประทับใจตรงที่มันดก แล้วลูกก็ใหญ่
ประทับ ประทับใจที่มันดก
ค่ะ
เดี๋ยวช่วยพาเดินดูหน่อยครับว่ามันดกยังไงครับ
ค่ะ ก็มันก็ยอดตามไปเห็นไหมเนี่ยมันดกตลอดเห็นไหม
ครับ
เนี่ยนี่ก็ดกปีเมื่อก่อนที่ยังไม่ได้ใช้ตัวนี้มันมันไม่เหมือนนี่
โอ้ แต่ก่อนเป็นยังไงบ้างครับผมก่อนที่จะยังไม่รู้จักแมกมากับลาวาครับดกอย่างนี้ไหมฮะ
มันก็ ก็ไม่ ไม่ค่ะ ไม่ไม่ดกอย่างนี้
ไม่ไม่ดกอย่างนี้เลย
ค่ะ อันนี้ใช้แมกมาแล้วมันดกอย่างนี้เลย
เทียบความดกเนี่ยจากปีที่แล้วกับปีนี้เนี่ยความดกเพิ่มขึ้นเยอะประมาณไหนไหมฮะ
ประมาณครึ่งต่อครึ่งนี่มั้ง
ครึ่งต่อครึ่งเลย
ค่ะ ว่าจะก็เอาสักสามสิบตันนะปีนี้
ปีนี้คาดหวังไว้สามสิบตันคิดว่าถึงไหมฮะ
ค่ะ ก็คงถึงเพราะว่าก่อนที่เราจะยังไม่ใช้ตัวนี้
ครับ
เราก็ได้ยี่สิบตันต้นๆอยู่แล้วจ้ะ
ยี่สิบตัน ความดกก็ประมาณครึ่งหนึ่งของของครั้งนี้
ค่ะ
โอ้ สุดยอดเลย
ขอเอาต่ำไว้ก่อน
ครับ
<laughs>
บางต้นนี่ถือว่าหักเลยใช่ไหมฮะ มันดกจนหักเลย
ใช่ ค่ะ
โอ้
หักต้นหักมั่ง บางทีลูกน้องมาเก็บเขาก็บอกขี้เกียจเก็บดกจนท้อ
โอ้ ดกจนท้อเลย
โอ้
<laughs>
คุณพี่ฉีดยาครั้งหนึ่งเนี่ย มีแมกมาผสมลาวา แล้วก็ยาฆ่าแมลง
ค่ะฆ่าแมลงแค่นั้น
ใช้ถังกี่ลิตรฉีดครับ
สองร้อยลิตรค่ะ
สองร้อยลิตร ใช้
ค่ะ
ผสมแมกมาเท่าไหร่ฮะสองร้อยลิตร
แมกมาสิบซีซี
สิบซีซีแค่นั้นเอง
ค่ะลาวาแค่ห้าสิบ
ลาวาแค่ห้าสิบ
ค่ะแค่นั้น
ดกอย่างนี้เลยเหรอครับ
ใช่
แล้วฮอร์โมนตัวอื่นมีตัวอื่นผสม
ไม่ได้ ไม่ได้ใช้เลย
ไม่ได้ใช้เลย
ปีนี้ไม่ได้ใช้ใช้สองตัวนี้คือจบเลย
ใช้แค่แมกมาลาวายาฆ่าแมลงจบเลย
ใช่ค่ะใช่ไม่ใช้ตัวอื่น
แล้วคุ้มไหมครับ
คุ้ม
ขอเคล็ดลับในการปลูกพริกมีเคล็ดลับยังไงบ้างครับ
ก็ แล้วก็ไม่ได้มีตัวไหนไม่ได้หว่านปุ๋ยรองพื้นทำอะไรเลย
ปุ๋ยรองพื้นที่ใส่ไง ไม่ไม่ได้ใส่เลย
ไม่ได้ใส่เลยไม่ได้ใส่เลยคือไม่
ไม่ได้เสียตังค์กับปุ๋ยทางดินสักบาทเลย
ไม่ไม่ได้รองพื้นไม่ได้อะไรเลยคลุมพลาสติกแล้วก็เราก็มาปลูก
เหรอฮะ ครับ
แล้วก็เอาต้นมาลงเลย
ครั้งแรกที่ฉีดแมกมากับลาวานี้ครั้งแรกอายุประมาณกี่วันครับ
ประมาณเจ็ดวัน
เจ็ดวัน
จ้ะ
หลังจากนั้นก็เว้นไว้กี่วันมาฉีดอีกครั้งหนึ่ง
เจ็ดวัน
ฉีดทุกเจ็ดวัน
จ้ะ
ฉีดครั้งแรกเนี่ย นานไหมกว่าจะเห็นผล
มันก็ต้นมันก็เริ่มเขียว
ต้นเริ่มเขียวเลยนะกี่วันครับ
เริ่มเขียวเลย นะ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลยเหรอ
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
โอ้ เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกเลย
เริ่ม เห็นผลตั้งแต่ครั้งแรกต้นมันจะมีความแตกต่างตรงที่ตอนตอนที่เรามาพ่นยามันจะมันยังไม่ขึ้นใช่ไหม
ครับ ครับ
เรามาพ่นยามันจะเริ่มเขียวมันยอดมันจะมีมียอดแตกออกมา
อ๋อยอดนี่จะพุ่งเลย
ครับ
พุ่งเลย
ตั้งแต่ครั้งแรกเลย
ครั้งแรกเลย
หลังจากฉีดไปสามสี่วันมาดูเป็นอย่างนั้นเลย
ใช่แตกต่างกับจากที่เราไม่เคยใช้
ครับ อืม
ค่ะ
หลังจากฉีดในพวกแขนงพวกดอกเป็นยังไงบ้างครับ
ดอกมันก็เริ่มตาม
ดอกตามแขนงก็ติดดีใช่ไหมฮะ
แล้วก็ติดดีแล้วก็ต้นกิ่งแรกมันจะเริ่มติดเลย
หืม
กิ่ง
ติดตั้งแต่กิ่งแรกเลยเหรอฮะ
ติดตั้งแต่กิ่งแรกเลยแล้วก็เริ่มขึ้นมาอย่างนี้เลย
ครับ
อืม
ตามขึ้นมาตามขึ้นมา
แล้วไอ้พวกเพี้ยกวนบ้างไหม
ไม่ไม่ไม่ค่อยมีนะคะพี่
ไม่ค่อยมี
ค่ะ
ส่วนใหญ่พริกนี่เจอเพี้ยปัญหาเพี้ยอะไรครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพวกเพลี้ยไฟไรแดงเนี่ย
เพี้ยไฟไรแดงครับ
ความรู้สึกแล้วดีคุ้ม
ดีแล้วคุ้มเลย
ใช่แพงก็คุ้ม
อ๋อ พี่เอามาใช้แล้วก็คือผลลัพธ์ก็คือพอใจแล้วก็คุ้ม
พอจะคุ้มมาก
อืม คุ้มมากเลย
จ้าเพราะว่าเพราะว่ามีมีเจ้าแรกของบ้านกุดบงที่ลองใช้ตัวนี้
ครับผม อ๋อ พี่เป็นเอ่อคนแรกเลยที่ที่ใช้
คนแรกเลย ใช่คนแรก
แล้วเป็นยังไงใช้แล้ว
ใช่
ก็ถูกใจอยู่นี่ไงพอใจอยู่นี่ถ้าเปรียบเทียบแล้วว่าไปซื้อตัวนั้นมาใช้ตัวนี้มาใช้มันก็ไม่คุ้มหรอก
ครับ อืม
ตัดสินใจซื้อชุดเดียวนี้คือคุ้มเลยทั้งสวนทั้งปี
โอ้ครับ
จบเลย
จบเลยจบที่ตรงนี้เลย
ชุดเดียว
คุ้ม
ใช้ทั้งปีเลยคุ้มด้วย
ใช้ทั้งปีเลยใช่
ครับผม
เพราะว่ามันไม่ไม่ได้ใช้เยอะ มันไม่
ไม่ต้องใช้หลายตัว
ใช่ ไปซื้อตัวนี้ ชุดนี้ห้าร้อยชุดนี้เจ็ดร้อยเนี่ยเราก็มาบวกเข้ากัน สู้เรามาซื้อตัวนี้ชุดเดียวคือจบเลย
อืม อ๋อปกติพี่ใช้หลายขวดบวกกัน
ใช่ใช่ค่ะ
ก็คือมันมันมันถูกกว่าหรือว่ามันแพงกว่าฮะ
มันก็แพงกว่า
แพงกว่าซื้อหลายขวด
แพงกว่าตัวนี้สิ
โอ้แพงกว่า
ตัวนี้ชุดเดียวคือจบเลย
อ๋อปีก่อนเนี่ยพี่ใช้หนึ่งขวดสองขวดสามขวดมาบวกกัน
ใช่ ใช่ ตัวนี้มั่ง ตัวนี้มั่ง
ครับ
ติตัวลูกดก
ถ้า
ตัวดอก เอ้ระเบิดดอกมั่ง ตัวนั้นมั่งมาผสมกันเนี่ย มีทุกอย่าง แล้วมันก็ไม่ค่อยสวยเท่ากับลาวากับแมกมาเนี่ย
ครับ สวยยังไม่สู้แมกมากับลาวา
ใช่
คือแมกมากับลาวาแค่ชุดเดียวจบเลย
จบเลย จบฤดูกาลเลย
โอ้ สุดยอดเลย
<laughs> ค่ะ
อยากฝากเพื่อนเกษตรกรที่เขาปลูกพริก อยากแนะนำยังไงบ้างครับ
ก็ถ้าไม่เชื่อก็มาดูที่สวนเลย
มาพิสูจน์ที่สวนเลย
ที่สวนที่สวนเลยว่ามันดกหรือไม่ดก
ครับ วันนี้ต้องขอบคุณพี่
นะคะ ค่ะ
ขอบคุณครับ
อรุณศรีมากๆครับผม
ค่ะ
ขอบคุณครับ